จริงๆ ชื่อเราคือชัดเจนมากเลยค่ะ สุวิรุฬห์ ชาไทย ทำให้คนหลายๆ คนเวลาเดินเข้ามาหาเราก็มักจะถามว่าแล้วชาไทยเราคืออะไร เราก็เลยให้นิยามของชาไทยใหม่ในแบบของสุวิรุฬห์นะคะ ว่าอาจจะไม่ใช่ภาพลักษณ์ที่คนเคยรู้จัก ถ้าเกิดว่าเราอยากมีความเป็นชาไทย เราอยากใส่สมุนไพรไทยลงไป เพื่อให้มีความหอมจากน้ำมันหอมระเหยจากธรรมชาติ น่าจะสามารถเข้ากับชาได้ ชาตัวแรกของสมุนไพรที่เราออกเลยก็คือชาตะไคร้นะคะ คือชาดำผสมตะไคร้ เราก็เกรงว่าสิ่งที่เราจะพัฒนาไปลูกค้าจะรับไหมหรือเราแค่ยัดเยียดให้เขา อย่างตัวเองก็จะดื่มขั้นตอนพัฒนาตัวแรกค่ะถึง 6 เดือน มันไม่ได้เป็นรสชาติที่เรายัดเยียดนะ เราดื่มแล้วเรารู้สึกผ่อนคลาย แล้วหลังจากนั้นก็พัฒนาสมุนไพรใหม่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ สุวิรุฬห์เวลาผลิตชาสมุนไพรจึงไม่ใช่แค่การเอาสมุนไพรมาตากแห้ง แต่เราจะย้อนกลับไปจนถึงต้นตอของกระบวนการปลูกสมุนไพร จริงๆ แล้วสุวิรุฬห์เราถือว่าเป็นต้นแบบในเรื่องของไร่ชาสวนผสมเนาะ เราปลูกชาก็หลากหลายแล้วนะคะ มีชาอัสสัม ชาอูหลงเบอร์ 12 ชาอูหลงก้านอ่อน ชาสีฤดูเหล่านี้เป็นต้น แล้วหลังจากนั้นเราก็มาปลูกพวกดอกไม้ที่เป็นพื้นฐานของชา เช่นดอกมะลิ ดอกหอมหมื่นลี้ แล้วขยายไปเป็นสมุนไพร ตะไคร้ ใบเตย ขิง มิ้น กระเจี๊ยบ มะละ มะรุม มะตูมเนาะ เราก็จะใส่ใจกับสมุนไพรและชาเหมือนกับเราดูแลคนคนหนึ่งนะคะ ในกระบวนการเก็บเกี่ยวนี้ก็ยิ่งสำคัญมากเลย เวลาเราเด็ดเราก็ต้องเด็ดด้วยมือ ถ้าเราใช้เครื่องจักรตัดหรือใช้ใบมีดผ่าเนี่ยเซลล์ของชาเขาจะเกิดความตกใจ ซึ่งจะทำให้รสชาไม่อร่อยนะคะ เพราะงั้นเราก็ต้องค่อยๆเด็ดมือ ค่อยๆเด็ดเขา แล้วก็เข้าสู่กระบวนการผลิต จะทำให้ essential oil ของเขาอยู่ได้ดีกว่า ทำให้ความหอมจากธรรมชาติเนี่ยละมุนกว่าแบบนี้ค่ะ เราเป็นธุรกิจที่ค่อยๆโตนะคะ อย่างแปลงอำเภอแม่ลาวที่เป็นแปลงหลักเนี่ยเราเริ่มจาก 5 ไร่ แล้วค่อยๆขยายรวมวันนี้คือ 1,400 ไร่ค่ะ จริงๆสุวิรุฬห์เรามี Contact Farm ด้วยนะคะเราไม่ได้ปลูกของเราแค่ฟาร์มเดียว แต่ว่าเรายังมีเกษตรกรที่ร่วมปลูกแล้วก็ส่งวัตถุดิบให้กับเราในแนวคิดแบบเรา หรือแนวคิดใกล้เคียงกันค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นตัวที่สื่อสารว่าเราไม่จำเป็นต้องกำไรสูงสุด แต่เราทำแล้วเราสุขใจที่สุดแล้วลูกค้าที่เข้ามาได้รับสินค้าเราไปก็จะสุขใจด้วยกันระยะยาว ทั้งหมดมันไม่ใช่เพื่อเงินอย่างเดียว แต่ว่ามันคือความสุขที่ทุกคนจะได้รับร่วมกันไป อย่างเงี้ยเราคิดว่ามันคือความสุขตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำในแบบนี้ค่ะ